สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มีรถเครน 25 ตัน TADANO GR 250 N2 เข้าใหม่อีก 1 คันครับ วันนี้เป็นเครนขนาด 25 ตัน 4 ล้อครับ สภาพสวยๆนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นตอนนี้มาถึงที่ร้านไทยทรงพลเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นตัว TADANO ครับ GR 250 N2 นะครับปี 2011 นะครับสภาพสวยๆนะครับเนื้อตัวเรียมๆสีสันเดิมๆนะครับ นี่ครับสภาพแห้งๆกริบๆเลยนะครับ สภาพนะครับก็เป็นเก่านอกนะครับไม่เคยใช้ในไทย สเปคขาไขว้นะครับขนาดยาง 385/95 R25 นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับเป็นยางเรเดียนนะ คุณลูกค้าดูนะครับสภาพภายในนะครับผม เนื้อเดิมๆครับไม่มีผุนะครับ นี่มีบุสแตนเลสขอบมาเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ตัวชิ้นรองขานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น super boom แล้วนะครับตัวบูมเนี่ยจะเป็นตัว ของยูแบบนี้นะฮะแล้วก็มี power jib ด้วยนะครับตัว jib เป็น power นะฮะ กระจกคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพนะครับใช้น้อยนะครับนี่ เนื้อตัวสวยมากๆเลยนะครับ ระบบไฟฟ้า safety ครบนะครับ สวยๆเลยครับเดี๋ยวไปชมด้านบนนะครับ นี่สภาพเบาะนะครับเบาะสวยๆเลยเดิมๆระบบไฟฟ้า safety ครบครับ นี่หน้าจอนะครับมีกล้องหลังด้วยนะฮะ กล้องมองสลิงเรียบร้อยเลยนะครับ มีไมค์นะครับพูดได้ด้วยระบบ safety ครบนะครับเครื่องเกียร์ดีรถพร้อมใช้เก่าญี่ปุ่นนะครับ ครับลูกค้าท่านใดหารถเครน25 ตันสวยๆนะฮะรถปีใหม่ๆปี 2011 นะครับตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าดูด้านล่างนะครับ สภาพ เนื้อดีมากนะฮะงานดี แห้งๆเลยนะครับ นี่ครับปี 2011 นะครับขนาด 25 ตัน Made in Japan นะครับเก่านอกแท้ๆนะครับครับลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อต้อมได้ครับเบอร์ 0957859314 นะครับหรือว่า add Line @ต้อม TOM55 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวยมากๆครับการันตีเยี่ยมตัวนี้ครับ